ขออภัยค่ะ คือของกุ้งนะคะ ก็รู้สึกว่าวันนี้มันเป็นวันน้ำตาแห่งความผาสุกอะค่ะ เพราะว่าวันนี้จริงทุกครั้งเราจะเห็นว่าพี่น้องเรามีความผาสุก แต่วันนี้เราจะเห็นเลยว่าพี่น้องเราเนี่ยบางท่านพอพูดไปปุ๊บเนี่ยก็ต้องหยุด คือแต่ละท่านนะก็อย่าง คุณนิตยา ก็หยุดไป แล้วก็แบบ เหมือนท่านมีความผาสุกอะค่ะ แล้วคุณนิตยาเนี่ยกุ้งจะบอกว่าท่านเพิ่งมาแพทย์วิถีธรรมเนี่ยเมื่อปลายปี 64 เองอะค่ะ แต่ถือว่าเร็วมากเลยค่ะ เมื่อวานท่านก็มาบอกว่าท่านมีความเปลี่ยนแปลงได้ไวถึงขนาดว่า ทั้งพ่อบ้านและลูกเนี่ย หยุดในการเล่นบาสเพื่อมองดูท่าน ท่านยิ้มอย่างมีความผาสุก เมื่อวานท่านยิ้มอย่างมีความผาสุก แต่วันนี้ค่ะ ท่านบอกมาว่าไม่ใช่แค่ท่านคนเดียวค่ะ ทั้งครอบครัวค่ะ ครอบครัวมีรอยยิ้มด้วยความผาสุก ท่านได้เห็นรอยยิ้มจากคนที่บ้าน ก็คือท่านบอกว่าวันนี้ท่านมาเรื่องน้ำปัสสาวะเปลี่ยนครอบครัวค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่กุ้งเห็นก็เป็นรอยยิ้มแห่งความผาสุกอีกท่านหนึ่งก็คือคุณพงเพนนะคะ คุณพงเพนนะคะ ก็ได้บอกว่าท่านถอดเทปจากการบรรยาย แล้วก็เห็นคุณค่าของความทุกข์อะค่ะ คือกุ้งจะบอกว่าจริงๆนะคะ เรื่องที่การที่เราได้มาฟัง แล้วเราได้มาจด แล้วเราได้มาถอดเทป หรืออะไรก็แล้วแต่อะค่ะ มันเป็นประโยชน์จริงๆอะค่ะ ระหว่างที่ฟังเฉยๆ กับฟังแล้วจดอะค่ะ ก็จะต่างกัน แล้ววันนี้ค่ะ ในระหว่างที่ฟังอะค่ะ กุ้งก็จะเห็นอาติ๋มอะค่ะ ยกมือตั้งแต่เช้าเลยอะค่ะ แต่ระหว่างอาติ๋มยกมือก็เหมือนก็ผ่าน แล้วสักพักเหมือนก็หายไป แล้วอาติ๋มก็จดจดจด กุ้งก็เอ๊ะ หรือว่าอาติ๋มวันนี้จะจด แต่สุดท้ายอะค่ะ อาติ๋มก็คือมาสอบ แต่ อาติ๋มอะค่ะ ก็มีความใจเย็นนะคะ ก็คือถึงแม้ว่าจะยกมือตั้งแต่ต้นนะคะ แต่มาถูกเรียกเอาตอนท้ายอะค่ะ ก็จะทำให้เห็นได้ว่าการที่เข้ามาสอบอะค่ะ บางท่านยกปุ๊บก็ได้สอบปั๊บ แต่บางท่านนะคะ ยกตั้งแต่เช้าอะค่ะ กว่าจะได้สอบเนี่ย บางทีก็นาน แล้วก็เห็นหลายท่านเหมือนกันมายกมือแล้วก็หายไปอะค่ะ ทุกวันก็จะได้เห็นนะคะ ว่ามีหลายๆท่านที่ยกมือแล้วก็หายไป อย่างคุณสาวรสอะค่ะ กูก็เห็นยกมือนะคะ แล้วช่วงนึงก็หายไปอะค่ะ ก็เลยอยากบอกว่า ได้มาร่วมรับส่งการบ้านนะคะ มีความผาสุกด้วยอะค่ะ แล้วก็ขออนุโมทนานะคะ กับพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในการ ส่งการบ้านของทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะเชิญพี่เรือนแก้วค่ะ
สำหรับนกวันนี้ก็ได้มาเข้าเอาช่วงบ่ายนะคะ ตอนเช้ามีภารกิจค่ะ เข้ามาก็โอ้กลับมาบ่ายโมงเกือบครึ่ง ข้าวก็ยังไม่ได้กินก็รีบไปตักแล้วก็มานั่งฟัง ก็แค่ช่วงท้ายๆก็ มีสิ่งที่น่าประทับใจนะคะ การได้ฟังพี่น้องแต่ละท่านมาส่งนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆเด็กๆอาจจะไม่คุ้นกับป้านกนะคะ แต่จริงๆป้านกแอบเข้าไปฟังในโรงเรียนของหนูมาระยะหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็เป็นแฟนคลับของเด็กๆอยู่ค่ะ เพราะว่าชอบลีลาของเด็กๆเขาเรียกว่า สั้นๆกระชับกระชับซึ่งมันเห็นดูแบบมันง่ายดีแล้วเราก็ แอบเลียนแบบเด็กๆด้วยนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าการจับกิเลสแล้วก็การฆ่ากิเลสของเด็กๆเนี่ยมันไม่ซับซ้อนดีค่ะง่ายดีค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ดร.ผุษดีเชิญค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็มีบางช่วงที่สัญญาณหายไปนะคะ หรือว่าทำกิจธุระนะคะ แต่เรื่องที่ประทับใจวันนี้คือเห็นความผาสุกของครอบครัวค่ะ การนับหนึ่งที่เราของหลายครอบครัวนะคะ เห็นชัดเลยค่ะ ไม่ว่าตั้งแต่เริ่มต้นตอนอาแอดเล่านะคะ ถึงการฟังข่าวเรื่องของยูเครนนะคะ เรื่องของอาจุธามาศนะคะ เรื่องของคุณนิตยานะคะ แต่ละเรื่องเนี่ยค่ะ สุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวนะคะ ที่ผาสุกค่ะ และอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เห็นแล้วก็จริงๆอยากติดตามฟังให้จบนะคะ แต่ฟังไม่ค่อยจบนะคะ ก็คือเรื่องของความพลัดพรากค่ะนะคะ วันนี้มีหลายท่านส่งเรื่องความพลัดพรากว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะน้อยลงแล้ว แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์จริงเนี่ยยังมีอยู่ แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของหลายๆท่านเลยนะคะ รวมทั้งตัวท่านเองที่ได้รับรู้ค่ะ เพราะการที่ได้กลับไปทบทวนอีกครั้งค่ะ โอกาสที่มันจะลดลงแล้วก็ลดน้อยจนมันหมดเนี่ยก็จะมีมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะ และ การที่ท่านได้มาแบ่งปันเนี่ยก็ทำให้เราได้มีโอกาสทบทวนตัวเองด้วยค่ะ ว่าสิ่งนี้เรายังมีมากน้อยแค่เพียงใด แล้วก็เตือนให้พวกเราระวังค่ะ ว่าไอ้ที่คิดเนี่ย มันคือสิ่งที่คิดค่ะ ของจริงเนี่ยยังไม่แน่นะคะ ก็อย่าประมาทค่ะ ซึ่งการไม่ประมาทนะคะ ก็คือการที่มาร่วมฟังหมู่มิตรดีนะคะ แบ่งปันสภาวะธรรมกันค่ะ แล้วเราก็จะพบกันนะคะในครั้งหน้าค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ที่มีโอกาสมาแบ่งปันให้พวกเราฟังค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับทุกท่านนะคะ ทั้งทีมรับการบ้านทีมเบื้องหลังทีมพี่น้องที่มาร่วมส่งการบ้านนำกรณีศึกษาดีๆมาแบ่งปันกันนะคะและผู้ที่เข้ามาเป็นมวลหมู่ในการรับฟังนำประสบการณ์ของเพื่อนไป ใช้นะคะไปบูรณาการใช้กับชีวิตของเราค่ะ สถาบันวิชชารามนะคะเป็นสถาบันการศึกษาตลอดชีวิตนะคะพวกเรามาร่วมเรียนรู้ด้วยกันมาเป็นหมู่มิตรดีของกันและกันนะคะ ทางแห่งความพ้นทุกข์เหตุแห่งความพ้นทุกข์ที่สำคัญก็คือมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของความพ้นทุกข์ของพรหมจรรย์นะคะดังนั้นน่ะองค์ประกอบของเรานี่แหละค่ะที่จะไป พากันไปสู่เรื่องราวที่ดีๆไปสู่ชีวิตที่ดีๆนะคะพาไปกันไปสู่การบรรลุธรรมได้ด้วยเหตุแห่งการวิมุตตินี้ค่ะซึ่งในครั้งนี้วันนี้เป็นช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะคะพี่น้องสามารถที่จะมาร่วมติดตามการส่งการบ้านของพวกเราในครั้งต่อไปค่ะหลังจากค่ายออนไลน์ของเรานะคะหลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกหลักสูตร10วันจบไปนักศึกษาผู้ร่วมเรียนรู้ในค่ายก็จะมาร่วมกันส่งการบ้านค่ะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนผู้นำองค์กรแพทย์วิถีธรรมของเราเป็นอย่างสูงค่ะ กราบคารวะผู้มีอายุยาวทุกท่านค่ะ กราบคารวะหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ เด็กคารวะผู้ใหญ่ค่ะ พบกันใหม่โอกาสต่อไปค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ